เดี๋ยวเจอกันค่ะ ยี่สิบแปดถึงสามสิบ กันยายนนี้นะคะ ทางแบรนด์นะคะ อนุญาตให้ตัวแทนจำหน่ายนะคะ จัด flash sale ได้นะคะลดกระหน่ำ summer sale ค่ะ สาม วันนี้เท่านั้นนะคะ ถ้าใครนะคะยังไม่รู้จักแบรนด์ โฟร์ วาย แอล นะ ทั้งคนที่เคยใช้และยังไม่เคยใช้นะคะ ยี่สิบแปดถึงสามสิบ เนี่ยห้ามพลาดเด็ดขาดนะทุกคน รีบมากดสั่งกันไปใช้ด่วนเลย เป็นสินค้าสมุนไพรนะคะ ของแบรนด์ โฟร์ วาย แอล ค่ะนะคะ ไม่ว่าจะเป็นดูแลเรื่องผมร่วงผมบางนะคะ หรือมีปัญหาผมหงอกนะคะ คันเชื้อราบนหนังศีรษะนะคะ มีหมดค่ะ รีบมากดสั่งไปใช้ด่วนเลยนะคะ เนี่ยเห็นไหมคะ ขนาดยังไม่ได้ลดราคานะเนี่ยนะคะ ออเดอร์ยังถล่มทลายเลยเกิดจากใครคะ เกิดจากนายหน้า TikTok ของพี่อุนี่แหละทุกคนนะคะ โหสุดยอดมากขายดีมากๆนายหน้าของพี่อุนะ เพราะว่าพี่อุสอนแบบจับมือทำเลยล่ะ ถ้าคุณเป็นคนหนึ่งนะคะ ที่สนใจการสร้างรายได้นะคะ ไม่ต้องแพ็คสินค้าเองค่ะ ไม่ต้องจัดส่งค่ะนะคะ มีหน้าที่ออกมาทำคลิปออกมาไลฟ์สดค่ะนะ มีออเดอร์มาค่าคอมมิชชั่นได้ไปเลย สิบห้าเปอร์เซ็นต์ ซึ่งว้าวมากๆเลยทุกคนนะคะทำไม่เป็นทำได้ไหมทำได้สิ เพราะพี่อุสอนเองกับมือเลยนะคะ ถ้ายินดีให้พี่อุแนะนำพี่อุก็พร้อม train พร้อมปั้นค่ะ ไม่ทิ้งนายหน้า TikTok อย่างแน่นอนนะ ไม่ทิ้งตัวแทนอย่างแน่นอนค่ะนะ มาสร้างรายได้ไปด้วยกันค่ะนะ ยี่สิบแปดถึงสามสิบ นี้อย่าลืมนะคะ รีบมากดสั่งไป รีวิวนะคะ ไปทำนายหน้าด่วนเลยนะคะ เพราะว่าลดกระหน่ำมากๆเลยนะคะ จัดแค่นะคะ ถึง สิ้นเดือนนี้เท่านั้นค่ะ กันยายนนะคะ รีบๆกันหน่อยก็แล้วกันจ้านะคะ